สวัสดีค่ะ มาพบกับออยจ่าย My Family นะคะ มาเล่นเกมยี่สี่
ใครคิดออกแหมนั่งเงียบกันเลย
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ไอเบสอธิบายก่อน
เอาเก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามแล้วก็บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่
โอเค
แล้วต้าล่ะ เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
หนูเกดอะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน ตอนนี้พี่เบสได้หนึ่งพี่ต้าได้หนึ่งเสมอกัน
ไม่ หนูเล่นด้วย
คิดออกไหมนะ
หนูหนูแค่คิดไม่ออกเฉยๆ
อ่ะข้อนี้มีเจ็ดมีเก้ามีห้าแล้วก็มีสอง
รถจะชน
เจ็ดไหนหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้แล้วค่ะ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าลบเก้าแล้วก็ลบสองได้ยี่สิบสี่
ดูเฉลยนะ ใช่ไหมพี่เบส
อืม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 ห้า
หนึ่ง
ไม่ได้ดิ
หนึ่งสามสี่แปดแปด
หนึ่งสี่หกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่ได้สิบ
เบสมัน
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
เอาเอาแปดบวกสี่เป็นสิบสองแล้วก็เอาหนึ่งลบสามเป็นสองก็
สองคูณสิบสองใช่ไหม ถูกไหม
ทั้งบวกทั้งลบ
ต่อไป ง่ายไหมข้อนี้ สองหกหกสอง
มันไม่ถูก
ได้ยัง
หกบวกสองเป็นแปดหกหารสองเป็นสามแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ค่ะ
อืม
มีอีกวิธีหนึ่งง่าย ๆ มาก
เจ็ดแปดเก้าสิบหนูได้สอง
หกคูณ คูณสองเป็นสิบสอง
สามสี่
แล้วก็
เกต
มีอีกอันหนึงก็เอาหก
ยังไม่ได้
หกคูณสองอีก
ๆสิบสองแล้วก็มาบวกกัน
แล้วก็บวกกัน
ไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายแล้ว ตอบ
เก้าหารสามได้สามหกบวกสองได้แปดแปดสามยี่สิบสี่ค่ะ
เบสได้ไหมมันมีอีกวิธีหนึ่ง
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
สามลบเก้าได้ ได้หกแล้วก็ แล้วก็เอาหกบวกหกแล้วก็คูณคูณกับสอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เธอเฉลยดิอีกวิธีหนึ่ง
มันยอดมาก
ห้าหกห้าสิบสี่ห้าสิบสี่หารสอง
หารสองได้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดลบสาม
ยี่สิบเจ็ดลบสามก็ได้ยี่สิบสี่
แล้วเพื่อนๆล่ะคะทำได้กี่ข้อคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ